ช่วงนี้ผมกำลังซ้อมร้องเพลงนี้อยู่นะครับ อาจจะมี มันอาจจะมีเสียงจี่หน่อยๆนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม พี่ตีมาเขาสำพุงกี่วัน ไปวันที่ 8 โอเค ขอคุยงานก่อนก็แล้วกันฮะ งั้นเปิดเพลงโปรยๆไป เป็นดนตรีโปรยๆไปเนาะ หาก่อนว่ามันจี่จากอะไร โอเค วัดเขาสำพุงนะครับ วันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 นะฮะ วันที่ 8 นะครับ เขาสำพุงสระแก้วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ไปร่วมทำบุญด้วยกัน สวัสดีน้องชายน้องนุกพี่รุ่นด้วยนะครับ ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม แล้วก็นะครับ ใครที่มีบัญชีบุญของตรีนะครับ ที่เป็นบัญชีบุญของบ้านครอบครัวตรี ชัยณรงค์นะครับผม ที่ตรีเปิดไว้นะครับ ก็นะครับ โอนเข้ามาร่วมทำบุญได้ หรือว่าใครที่นะครับ Big the Best ราชบุรี สวัสดีครับน้องชาย หรือว่าใครที่มีทีมอยู่แล้ว อยากจะไปร่วมบุญก็ไปร่วมกันได้วันที่ 8 นะครับผม เราแห่กันเช้าวันที่ 8 นะครับ ตั้งขบวนตอน 10 โมงนะครับ แห่เข้าวัดก่อนเลยนะครับ แห่เข้าวัดก่อนเลย แล้วก็ถวายพระอาจารย์ก่อนในช่วงแรก แล้วก็ช่วงเสร็จคอนเสิร์ตนะครับ เสร็จคอนเสิร์ตเราขายพวงมาลัยได้เท่าไหร่ เทปที่พยายาม โอเค เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวสรุปให้อีกทีนะครับ แป๊บนึงปิดเอฟเฟกต์ก่อน เราแห่กัน 10 โมงนะครับ แล้วก็ถวายก่อนนะครับ แห่เข้าวัดเล่นปุ๊บนะครับ ฉลอง เราก็ถวายก่อนนะครับ ในวันแรกนะครับผม แล้วก็เสร็จคอนเสิร์ตนะครับ ขายพวงมาลัยได้เท่าไหร่นะครับ เดินย่าง เขาเอิ้นว่าอิหยังนะ เปิด เปิดให้พี่น้องได้มาร่วมบุญต่อยอดกันได้เท่าใดกับบริจาควันนั้นของเราไปเลยนะครับในปีนี้วันที่8ของเรานะครับผมก็ บอกกันไว้ก่อนนะครับ8มีนาคมนี้เจอกันที่วัดเขาสมพุงส่วนใครอยากจะติดต่อโดยตรงอยากจะทำบุญกับทางวัดโดยตรงนะครับผมก็ติดต่อไปทางที่พี่ช่วยเลยนะครับผมพี่ชายของผมนะครับผม Facebook บันเทิงจรัสศรีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับผมหรือหากใครมีคอนแทคของพี่ช่วยก็ติดต่อไปที่พี่ช่วยเลยก็ได้หรือว่า หากใครอยากจะไปที่วัดก็ไปได้เลยนะครับผม สวัสดี229ท่านทาง TikTok ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ทาง แอปฟ้าด้วยนะครับ81ท่านนะฮะอยู่ไม่นานนะครับที่ขออยู่สักพักนึงนะครับเพราะเดี๋ยวตีต้องไปธุระต่อนะครับขออยู่กันสักชั่วโมงเดียวก็แล้วกันนะฮะ1ชั่วโมงเต็มๆตรงนี้กับตีก็แล้วกันนะฮะ อยากไปหาน้องตีจังเลยพอดีลูกชายไปขวบพอดีเลยอดไปอ๋อครับผม เดี๋ยวตีขออนุญาตทุกคนฟังเพลงคอคลอดนตรีคอคอไปก่อนขอไปจุดยากันยุงแป๊บนึงนะ ใบตองกุงก็คือใบตองป่าหรือบอกว่าเปรียบเป็นดอกสะแบงที่เขามาอยู่ใน พัดถิ่นฐานมาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วต้นไม้พวกนี้ใบตองกุงเอ่ย ใบตองกุงเนี่ยมันก็จะอยู่ในป่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเขตทางภาคอีสานแต่ทางบ้านผมก็มีนะครับใบตองกุงใบตองกุง ใบตองกุงก็คือใบไข่ใบซักสินะครับ สวัสดีน้องชายนะครับผม ผมไม่แน่ใจครับพี่เจาะผมไม่แน่ใจว่าแมนอันเดียวกันบอนะครับ ก็หลากหลายผลงานเพลงที่แนะนำกันเข้ามาผมไม่ได้จัดให้ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมมีนัดอยู่นะครับแล้วก็ตามสัญญาผมได้โพสต์บอกไปแล้วว่า ผมจะมาไลฟ์สดคุยกับทุกคนแล้วก็บอกเรื่องงานเรื่องราว ของวันที่8เสียงจะปรุงนองสายงานเลยเอา <laughs> ไอพิษดิ เดือนหน้าไปภูรามเดี๋ยวแวะไปหานะคะโอเคลูกเจอกันลูกค้าผม ก็ นะครับผมก็ขอโทษด้วยสำหรับหลากหลายผลงานเพลงที่แนะนำกันเข้ามาเราไม่ได้จัดให้นะครับขออนุญาต กลับไปที่อีกตัวแฟนมาจากไหนอีกรอบนึงปิดท้ายก็แล้วกันนะครับผมกับซีลงไลแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บของอีกนะครับผมเก็บหลายอย่างเลยจากที่ทุกคนดูนะครับกว่าจะต่อสายกว่าจะทำเพื่อทุกคนให้ทุกคนได้มานั่งฟัง นะครับเพลงแล้วก็ผ่านเสียงระบบ นะครับผม เมษาเที่ยวกอกกูดบออาย อยากไปอยู่ได้ครับ นะครับอยากไปอยู่นะครับ ตามที่บอกนะครับผมในเรื่องของวันที่8มีนานะครับผมที่วัดเขาสมพุงก็อยากให้ทุกคนนะครับผม ร่วมทำบุญกันมาหลายๆนะครับอยากให้เงินเขาวัดได้หลายปีนี้เพราะว่าปีที่แล้วก็ดอกไปหลายแล้วปีนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับอนุโมทนาสาธุร่วมบุญกันไปเยอะนะครับกับบัญชีบุญเดี๋ยวตีจะโพสต์บัญชีบุญให้อีกรอบแล้วก็สำหรับใครที่ นะครับอยากจะทำตรงนะครับกับทางวัดหรือว่าอยากไปเองก็ไปได้เลยนะครับผมที่ วัดเขาสมพุงนะครับผมสระแก้วนะครับ search GPS ไปก็น่าจะเจอนะครับผมเองก็ไปทำหน้าที่นะครับแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็แห่เศร้าให้น้ำนะครับในวันที่8มีนาคมนะครับ ฝันดีครับฝันดีครับคุณดาว แป๊บนึงนะ ป้าขอขยี้ผมก่อนผมมันเปียกเพราะว่ามันเหงื่อออกนะมานั่งตรงนี้ไม่มีพัดลม โอเคขอร่วมบุญก็อนุโมทนาบุญครับใครที่ร่วมบุญมาก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ บุญนี่เพิ่นไผเฮ็ดไผเฮ็ดไผก็ได้นะครับบ่ได้แบ่งกันได้เพราะปันไม่พากลางเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็ อนุโมทนาสาธุสำหรับพี่น้องที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับ นะครับส่งท้ายด้วยผลงานเพลงตัวแฟนมาจากไหนอีกรอบนึงแต่ว่าขอลองเป็นเนื้อผู้ชายแปลงเนื้อนิดหน่อยนะครับผม ถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอโทษต้นฉบับแล้วก็ขอโทษคุณครูด้วยนะครับ นะครับ ส่วนงานบุญก็ตามนั้นเลย ก็ช่วยกันส่งข่าวต่อกันด้วยกันก็แล้วกันนะครับผมเนาะ นะครับ มีแห่นะครับ ในวันที่ 8 เลยนะครับ แห่ 10 โมง ตั้งขบวน 10 โมงนะครับ แล้วก็เริ่มแห่นะครับ 11 โมงแล้วก็ไปหยุดเล่นอยู่ในวัดนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็แห่รอบอันนั้น ปะรำพิธี แล้วก็ถวายพระอาจารย์นะครับผมเนาะ แล้วก็ตอนเย็น ครูแต่งบ่ครับ บ่ครับ เอาเพลงนี้ใช่ครับ ต้นฉบับคือครูแต่ง แต่ว่าเวอร์ชันเมื่อกี้ผมเป็นคนแปลงเนื้อแต่งเองนะครับ ก็ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วย แล้วก็ขออภัยต้นฉบับด้วย แล้วก็ขออภัยครูด้วยนะครับผม นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนำนะครับผม มีแห่แล้วก็ตามนั้นเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็อนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ใดเฮ็ดบุญกับเขามาแล้วนะครับ กลับไปตุ้มไปโฮมกันหลายๆ นะครับผมเนาะ ในวันที่ 8 นะครับ น้องมานั่งเฝ้า จนใจเหงาๆ แอบฮัก คบไปคักๆ อ้ายจึงฮู้จักความจริง ลอยมาจีบฟรี ทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ถ้อยคำหวานๆ ส่งหา เลิกงานแวะมา ได้หยังก็มาแบ่งปัน เจ้ามีแฟนแล้ว ยังหาเรื่องแซวมาแอ่วใจกัน มาอยู่ด้วยกันนานๆ บ่สงสารแฟนบ้างหรือไร ตัวแฟนว่าจั่งใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน น้องบอกคนทั้งบ้านจั่งใด เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ น้องบ่รู้ตนก็ได้ แต่ก็ย้านอายอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ กับอายให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮัก แต่ฮักบ่ได้กับคนแฟนเผลอ น้องฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง โอเคครับ สวัสดีครับ ฝันดีทุกคนฮะ บ๊ายบายครับ